สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร3ตัวบนแบบ4ชุดตรง ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตร3ตัวตรงนะสูตรนี้เราก็มาดูนะครับ งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออก041ครับ ในงวดแรกครับสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับคำนวณได้ตัวเด่น0กับ4นะครับ หลัก10เด่นตัวเดียวนะที่ได้ในงวดแรกเลข4นะครับเด่นจาก10ต่อมาสูตร3เป็นสูตรหลักหน่วยครับเด่นที่1กับ2นะครับนำทั้ง3สูตรเดินดีจับประกบชุด3ตัวนะครับประกบชุด3ตัวได้4ชุดนะครับก็จะเป็นชุด0 4 1 4 4 1นะครับทำได้0 4 2ในชุดที่4จะเป็น4 4 2นะครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดเดียว0 4 1ก็เข้าที่ชุดนี้นะครับ ซึ่งใน4ชุดนี้ก็จะมีมา1ชุดตรงนะครับก็ถูกเป็นงวดแรกนั่นครับ ต่อมาครับงวดที่2นะครับในงวดที่2ครับหลักร้อยนะครับ เด่นที่4กับ8นะครับหลัก10เด่น6ตัวเดียวหลักหน่วยทำได้6กับ7นะครับนำมาจับประกบนะชุด3ตัวได้4 6 6ครับทำได้8 6 6ทำได้4 6 7และชุด8 6 7นะครับเลขที่ออกถ้าจะ0 4 1งวดที่2ออก8 6 7ก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ ถูกเป็น2งวดนะครับ งวดที่3ที่ผ่านมานะครับหลักร้อยสูตรนี้คำนวณได้6กับ0หลัก10เด่นตัวเดียวคือ0หลักหน่วยทำได้5กับ6นะครับนำมาจับประกบชุด3ตัวทำได้6 0 5 0 0 5นะครับทำได้6 0 6และชุด006นะครับเลขที่ออกคือ0 606ก็เข้าที่ชุดนี้ครับ606นะซึ่งจะมีมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับถูกเป็น3งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4นะที่ผมจะมาคำนวณให้กันสำหรับ FC ที่ตามมาอยู่นะครับ ส่วนท่านที่เข้าใหม่เราก็มาลองคำนวณเทียบดูนะว่าสูตรนี้เดินมา3งวดจริงไหมนะครับตัวอย่างในงวดแรกสูตรนี้ครับคำนวณได้0 4 1เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ทีนี้ผมจะนำ ผล รางที่1นะจะมาตั้งคำนวณดูกันตั้งแต่ในงวดที่ออก3 3 6ครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับหลักร้อยในงวดแรกนะครับจากสูตรเดินดีอันนี้ดินที่0กับ4นะครับวิธีคิดนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยนะครับ นำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง10ล้านบวกกัน1ครั้งครับเรามาลองบวกกันดูครับ2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น10ครับตัดตัวนั้นออกไปใช้ตัวท้ายที่ได้ตัวได้คือเลข0นำเพิ่มไป4แต้มเป็น4นี่คือหลักร้อยที่ได้ครับในงวดแรกทำได้0กับ4นะครับ ต่อมาสู่2เป็นสู่หลัก10นะครับ หลัก10ได้งวดได้ครับเด่น4ตัวเดียวเนาะวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักพันบวก1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งบวก4คงที่อีกครั้ง นะครับ เราก็มาลองบวกดูครับ3บวก7เป็น10 10บวก3 13บวก6 19 19บวก1เท่ากับ20ครับ20บวก4คงที่อีกครั้ง24ครับตัดหน้าออกไปเด่นตัวเดียวที่ได้ในงวดแรกคือเลข4เด่นที่หลัก10ต่อมาสู่3เป็นสู่หลักหน่วยครับหลักหน่วยวิธีคิดนำหลักหมื่นนะบวกกัน1ครั้งครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งบวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นะครับ6บวก3เป็น9 9บวก6ได้15บวก2 17บวก4คง21ครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเลข1ครับ บวกไป1เป็น2ครับนี่คือหลักหน่วยที่ได้ครับเด่นที่1กับ2นำมาจับประกบชุด3ตัวทำได้0 4 1ครับทำได้0 4 2นะครับ ทำได้4 4 1และชุด4 4 2ครับ เลขที่ออกนะครับถ้าจะ3 3 6ในงวดนั้นออก0 4 1นะครับ ก็เข้าที่ชุดนี้นะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดที่2ครับ สูตรนี้ครับคำนวณได้8 6 7จริงไหมเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ ตัวอย่างในงวดที่2สูตรนี้ทำได้8 6 7ครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อย นะครับวิธีคิดหลักร้อยสูตรนี้ครับนำหลัก หมื่นบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้ง0บวก0เป็น0บวก4เป็น4เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข4บวกไป4แต้มเป็น8นี่คือหลักร้อยที่ได้งวดที่2เด่นที่4กับ8ต่อมาสูตร2เป็นสูตรหลัก10นะครับ วิธีคิดสูตร2นำหลักแสนบน1ครั้งหลักพันบน1ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหน่วยล่างบน1ครั้งบวก4คงที่ครั้ง นะครับ4บวก7ได้11บวก4 15บวก1 16บวก6 22บวก4คงที่26ครับ เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข6นะครับงวดที่2นะนี่คือหลัก10ได้ครับต่อมาสูตร3เป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีคิดหลักหน่วยครับ นำหลักหมื่นบน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้ง แล้วก็บวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นะครับเรามาลองบวกดูครับ0บวก0เป็น0 0บวก8บวก4ได้12บวก4คงได้16นะครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเลข6นะเป็น1เป็น7นี่คือหลักหน่วยที่ได้ครับในงวดที่2หลักร้อยทำได้4กับ8หลัก10ได้เลข6หลักหน่วย เด่นที่6กับ7นำมาจับประกบชุด3ตัวทำได้4 6 6นะครับทำได้4 6 7นะครับเด่นที่8 6 6 8 6 7ในงวดที่2นะเลขที่ออกจะ0 4 1ออก8 6 7ซึ่งใน4ชุดนี้ครับก็จะมีมา1ชุดตรงก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ ถูกเป็น2งวด นะครับ นี่คือตัวอย่างนะที่สูตรเดินมานะครับ งวดที่3ที่ผ่านมาครับสูตรนี้คำนวณได้6 0 6นะครับเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ ผมจะนำเลขที่ออก ในงวดนี้จะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับจะเป็นในงวดเดียว8 6 7นะครับ เรามาลองคำนวณดูครับเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อย หลักร้อยงวดที่3สูตรนี้ครับทำได้6กับ0นะครับเด่นหลักร้อยวิธีคิดนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งครับ เรามาลองบวกดูครับ8บวก6เป็น14ครับบวก2 16ครับตัดหน้าออกไปครับได้ตัวแรกเลข6นำไป4แต้มครับเป็น0นี่คือหลักร้อยที่ได้ครับในงวดที่3ที่ผ่านมาเด่นที่6กับ0นะครับ ต่อมาครับสูตร2เป็นสูตรหลัก10หลัก10ที่ได้คือเลข0เนาะงวดที่3นะครับเด่นตัวเดียวนะครับ วิธีคิดสูตร2นำหลักแสนบวกด้วยหลักพันนะบวกหลัก10บน บวกหลักหน่วยบน1ครั้งหน่วยล่างบน1ครั้งบวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นะครับ0บวก5เป็น5ครับ5บวก6ได้11บวก7 18 18บวก8 26บวก4เท่า30ครับตัดหน้าออกไปเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข0นะครับเด่นที่หลัก10ต่อมาสูตร3เป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีคิดหลักหน่วยนำหลักแสนหลักหมื่นบน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้งครับ10ล่างบวกกัน1ครั้งบวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นะครับ มาลองบวกดูครับ9บวก8ได้17ครับ17บวก2 19ครับ19บวก2 21บวก4คงที่25ครับชั้นได้ตัวแรกคือเลข5ครับ แล้วบวก1เป็น6นี่คือหลักหน่วยที่ได้ครับ หลักร้อยทำได้6กับ0หลัก10ได้0ตัวเดียว นะครับนำมาจับประกบนะชุด3ตัวได้6 0 5ครับจะเป็น6 0 6นะถ้าเป็น0ก็จะเป็น0 0 5ชุดที่4จะเป็น0 0 6นะครับเลขที่ออกจะ8 6 7งวดที่ผ่านมาออก6 0 6ก็มาที่ชุดนี้นะครับ ถูกเป็น3งวดติดนะครับสถิติสูตร3ตัวตรงสูตรนี้นะครับ นี่ครับ ใน4ชุดนี้เนาะจะมีมา1ชุดตรง นะครับนี่คือตัวอย่างนะที่สูตรเดินมานะครับ3งวดติดซึ่งใน3งวดแรกที่ผ่านมา ก็จะมาแบบนี้ตรงๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตรอันนี้ เรามาลองคำนวณดูครับ สำหรับงวดวันที่16กันยานะครับมาลองคำนวณดูครับว่างวดนี้จะตรงกับเลขที่ชอบไหม นะครับ ทีนี้ผมจะนำ เลขที่ออกในงวดนี้จะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับจะเป็นในงวดที่606นะครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรก นะครับเป็นสูตร หลักร้อย นะครับ วิธีคิดหลักร้อยสูตรนี้นะครับนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ10ล้านบวกกัน1ครั้งมาลองบวกดูครับ8บวก2บวก9นะ ได้19ครับ เด่นหลักร้อยงวดนี้ได้ตัวเลขเลข9นะไป4แต้มครับเป็น3นี่คือเลขเด่นหลักร้อยที่ได้งวดนี้นะครับเด่นที่9กับ3ต่อมาสู่2เป็นสู่หลัก10นะครับวิธีคิดหลัก10สู่นี้นำหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักพัน บวกกัน1ครั้งครับ หลัก10บวก1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งหน่วยล่างบวก1ครั้งบวก4คงที่อีกครั้งนะครับ1บวก9เป็น10 10บวก6 16บวก4 20บวก4คงได้24ครับตัดมาออกไปครับดินตัวเดียวที่ได้วันนี้คือเลข4นะครับดินที่หลัก10งวดนี้ ตัวเดียว ต่อมาสู่3เป็นสู่หลักหน่วยครับวิธีคิดหลักหน่วยนำหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งบวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นะครับ มาลองบวกดูครับ9บวก6ได้15 15บวก9 24บวก4คงนี้ได้28ตัดมาออกไปเด่นตัวแรกที่ได้คือเลข8บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น9ครับวันนี้หลัก หน่วยเด่นที่8กับ9นะครับหลักร้อยทำได้9กับ3นะครับหลัก10เด่น4ตัวเดียว นะครับประมาณนี้นี่คือ สูตรนะ3ตัวตรงก็นำมาจับประกบชุด3ตัว ได้9 4 8นะครับได้9 4 9นะครับเด่นที่3 4 8 3 4 9ครับ4ชุดนี้นะครับเป็นชุด3ตัวตรง แนวทางงวดวันที่16กันยายน นะครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ วันนี้มาลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตร3ตัวตรงสูตรนี้ สูตรนี้ทำได้4ชุดนะครับ งวดนี้ครับถ้าเรามาเทียบกับสูตรเด่น10หน่วยสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วเด่นที่0กับ1งวดใหม่ครับทำได้8กับ9นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ในสูตร นะหลักหน่วยที่ได้งวดนี้เด่นที่8กับ9นะครับประมาณนี้ ซึ่งใน4ชุดนี้ครับในชุดที่น่าสนใจ นะที่ผมจะเน้นไว้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็น3 4 9ในชุดนี้นะที่น่าสนใจงวดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ